สวัสดีจ้าครับ ตื่นแล้ววันนี้แล้วก็ประชุมไปเสร็จเรียบร้อยนะ ยอดเยี่ยม แล้วก็ตัวงานก็เสร็จแล้ว deploy แล้วยอดเยี่ยม รอดูว่า tester เขาจะ test เป็นไง ยอดเยี่ยมนี่เป็นไงแต่ว่ากูจะต้องไปอาบน้ำเพราะว่ากูตื่นมาแล้วกูเหนียวตัวกูไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อคืนมันฝนตกนะ อากาศเย็นมากเลยอะรู้สึกว่านอนสบายมากเลย นอนแซบอยากนอนต่อ แต่ว่าต้องตื่นมาประชุม แล้วพอตื่นมาประชุมเสร็จแม่งก็ไม่ง่วงแล้วไง คือคือกูอะอยากนอนต่อยาวๆนะ แต่ว่าแม่งไม่ง่วงแล้วไง เพราะฉะนั้นก็ตื่นเลยแล้วกัน ตื่นมานั่งดูงานนู่นนี่นั่น แล้วก็จัดการ deploy ให้ tester เขาก็เรียบร้อย เดี๋ยวรอดูว่าน้อง tester เขา test แล้วจะเป็นยังไงบ้างอะนะ วันนี้ก็จิกกะดิวชิวๆไป <laughs> ไม่มีอะไรทำด้วย แล้วกูก็ยังไม่อยากเริ่มสตาร์ทดูอะไรเว้ย ยังไม่อยากไปดูเป็นต่ออะไรเงี้ย อยากโฟกัสงานในตัวนี้ก่อน เอาให้มันผ่านแน่ๆ ผ่านชัวร์ๆบน ยู เอ ที แล้วเดี๋ยวไป production มันก็น่าจะสบายขึ้นแล้วอะไรนะ แล้วก็ issue อะไรถ้ามันจะมีมาใหม่มันก็มาจาก user เพราะฉะนั้นมันก็ได้เวลาเพิ่มทำเพิ่มอยู่แล้วนะ เดี๋ยวค่อยดูก่อน ไปเริ่มวันกัน อาบน้ำ จากเมื่อเช้ากูบอกพวกมึงไปยังว่ากูทำงานเสร็จแล้วกูไม่แน่ใจ แต่ว่าตอนนี้คือเสร็จแล้วรอ tester test มาสักพักแล้ว แล้วก็กูเจอเหมือนแบบกูลอง test ของกูเองอะตาม flow อะไรเงี้ยแล้วกูก็เจอ issue แล้วกูก็แก้ไปอะนะเออก็ไม่รู้ว่า tester เขาจะเจอก่อนกูหรือเจอพร้อมกันแล้วเขาจะเปิดการ์ดไหมแต่ว่ากูแก้ไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็ที่มันเรียบร้อยยอดเยี่ยมขนาดนี้เพราะฉันอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว สุดยอดก็นั่นแหละอาบน้ำแล้วเดี๋ยวจะลงไปกินข้าวนี่หิวแล้วยังไม่ได้กินอะไรแต่เช้าเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเช้านี้กูกินงานเป็นอาหาร กูแบบนั่งทำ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  deploy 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 เอาขึ้นขึ้นขึ้นอะไรเงี้ยจริงๆมันแค่ทำแค่ครั้งเดียวนะแต่ที่เหลือก็คือนั่งเปื่อย <laughs> แต่ตอนนี้หิวหิวจัดเลยเดี๋ยวจะลงไปกินข้าวร้านป้ายังไม่รู้จะกินอะไรเหมือนกันวันนี้วันพฤหัสไอ้เหี้ยยังไม่ถึงวันศุกร์เนี่ยมึงมึงรู้ป่ะหลายคนน่ะที่ทำงานออฟฟิศอะไรเงี้ยเขาจะชอบวันศุกร์กันดิหลายคนที่ทำงานออฟฟิศอ่ะเขาจะชอบวันศุกร์กันใช่ไหมแต่กูอ่ะไม่ชอบวันศุกร์เพราะว่ากูอ่ะอยากให้วันพฤหัสอ่ะมันหยุดแล้วเหมือนแบบวันพฤหัสปุ๊บแล้วจบเลยจบนี่ขนาดเขาแบ่งทำงานสองวันแล้วนะก็คือจันทร์อังคารแล้วก็พฤหัสศุกร์กูยังไม่ชอบวันศุกร์คนส่วนใหญ่เขาไม่ชอบวันจันทร์กันใช่ไหมล่ะเออแล้วกูไม่รู้พวกมึงได้ยินป่ะเสียงนี่มันตึ๊ดๆๆก็น่าจะมีคนมาทำถนนตรงนี้มั้งหรือไม่ก็ขุดไอ้ที่ข้างๆอ่ะเพราะว่าเขาไถเตียนอีกรอบนึงแล้วเสียดายอ่ะเออมันเป็นพื้นที่สีเขียวนะจริงๆก่อนหน้านี้มันมีต้นไม้ใหญ่แบบหลายต้นเขาก็รื้อไปหมดกูไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรถ้าทำคอนโดขึ้นมาบังวิวอ่ะก็อย่างที่เคยบอกกูคงจะย้ายจากตรงนี้แล้วนะ <sighs> ไปเดี๋ยวลงไปกินข้าวร้านป้าดีกว่า ต่างจากมึงกับกูยังไงวะ <laughs> เชียงใหม่ใครอันนี้ไปจากอีเวนต์ไหน
ไปกับเพื่อนไอ้ไอ้ที่บ้าน ไอ้เด็กเมื่อกี้ด้วย
มีมีความคิดที่จะเก็บเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดไหม
ไม่มี
แต่ก็คือไปเรื่อยๆ
เออไม่รู้จะไปไหน อีสานอะน้อย
อีสานคือมึงเออทำไมมึงถึงไม่อยากไปอีสานเลย
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้จะไปทำอะไรอะ
เอ้า เอาเหี้ยไอสัตว์ที่มึงไปทะเลมึงก็ไม่ได้ไปทำอะไรเนี่ย
ไอ้ทะเลกูรู้ไงกูต้องอ่าไปดำน้ำไปโน่นนี่นั่นนั่นกูแบบตั้งใจไปดำน้ำตรงนั้นโน่นนี่นั่นแต่อีสานคือ
อ่า
กูว่ามันก็ไม่ต่างจาก ขับออกไปเจอภูเขาก็อีสานแล้วกูว่ามันก็เหมือนกันแหละ
อ่าไอ้เหี้ยแล้วมันมันต่างจากน่านยังไง
ก็ไม่ต่างไงกูเลย
อ๋อมึงก็เลยไม่มึงก็เลยไม่ค่อยไปภูเขา
กูไม่ กูไม่ค่อยชอบขึ้นเหนือภูเขาอะไรเพราะมันไม่ค่อยมีอะไรมันพอกลางคืนแล้วพอขึ้นเขาแล้วมันแบบเปื่อยๆมันแบบ
อ๋อ มึงง่วงปะเนี่ย <laughs> มึงง่วงปะเนี่ย
ไม่รู้อะอย่างทะเลอย่างนั้นมันก็แบบมันก็เป็นแบบ ริมหาดก็จะแบบโซนแบบร้านแบบปาตรงปาร์ตี้อะไรแบบคึก
อ๋อ
ครื้น
nightlife nightlife แต่ถ้าเป็นเขามันสงบ
ไม่แต่แต่กูก็ไม่ได้เข้าร้านหรอกแต่ก็เห็นแล้วมันแบบเออมีชีวิตชีวาดีแต่พอภูเขาแล้วแบบแม่งมืดทุกอย่างเลยเงี้ยแบบ
อ่ะ อ๋อ
ไม่ไม่ค่อยชอบอะไร ไม่ค่อยอิน
คือมันสงบ
เออ
มึงไม่ชอบสงบ
เออมันดูแบบวังเวงไปหน่อยแต่ก็ไปได้ไปได้แต่ว่าแค่แบบถ้าให้เลือกแบบมีสองตัวเลือกมาเลยทะเลกับอันเนี้ยกูว่าเลือกทะเลแต่ถ้า
ไอ้เหี้ย
เลือกไม่ได้ก็ก็ไปได้ไม่ได้ติด
แต่มันมีแบบอีสานแบบริมแม่น้ำที่
น้ำโขงอะนะ
น้ำโขงกับน้ำมูลอ่ะที่เป็นแบบทะเลแบบที่มึงบอกนะเว้ย เป็นร้านแบบร้านลาบร้านเหล้าแบบพื้นบ้านอ่ะ
ไม่มันคนละแบบกันไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะไม่รู้เหมือนกันยังไม่เคยไปเลยไม่รู้
ลองอะขับมอไซค์ไปอีสานปะ <laughs> เนี่ยกูไม่มีเพื่อนเอาด้วยสักคนเลยอ่ะ
กูซ้อนใช่ไหม
ไม่ก็ขับไปคนละคันดิเหี้ยมึงจะมาซ้อนกูให้หนักกับเหี้ยเลย
ไอ้ แค่ซ้อนกูยังคิดเลยมึงให้กูขับไปด้วยเหรอไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยนครปฐมยังเหนื่อยเลย
สัตว์
<laughs> ปวดตูด ไอ้สัตว์
แค่ซ้อนกูยังคิดหนักเลยไอ้เหี้ยเออ แต่กูว่าชื่นชมนะคนที่ซ้อนแบบที่แบบไปเป็นคู่แบบ
สายผู้หญิงอะผู้หญิงผู้ชายใช่ปะ
เออผู้ผู้เออที่ไปเป็นคู่แล้วแบบโอ้โห
เฮ้ยกูว่าเท่
กูเออเท่แหละแต่ว่าเหี้ยแม่งต้องมีความอดทนสูงที่หาย
อดทนคือท่านั้นอะมันเมื่อยอยู่ตลอดอยู่แล้ว
เออแบบแบบบางทีมันบิ๊กไบค์อะแบบ
มัน เออบิ๊กไบค์มันเมื่อย
เออมันไม่ใช่แบบ
แล้วเมื่อยเฮี้ยไม่เฮี้ยแบบแม่งสั่นแม่งตูดชามือชาอีก
นั่งสบายอะไอ้เหี้ย
เนี่ยกูขับเข้าออฟฟิศเนี่ยสองสามวันเนี่ยกูแบบ โอ้ยเฮี้ยจะตายไอ้สัตว์เอ้ย
คนนะกูแบบเออนับถือที่แบบใจใจเขาคงรักจริง
แต่เขาดี
ไม่รักจริงนี่กูไม่ไปนะ ไปเลยกูอนุญาตให้ไปไปคนเดียวเลย
คือกูก็ แบบผู้ชายอ่ะอ่าผู้ชายอ่ะมันขับได้อยู่แล้วมันอยากขับแต่ผู้หญิงที่ซ้อนอ่ะนี่แม่งใจ
อืม อ่าเออ คนซ้อนนะใช่ไหม
นี่ไงเอาไอซ์ไปดิ
ไอ้คนขับ อืมเหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ย อีสานนะอยากไปเที่ยวอ่ะ บึงกาฬเนี่ยผมต้องการมานานแล้วนะผมต้องการตั้งแต่ผมยังเรียนไม่จบอ่ะ
ถามในกลุ่มดิถามเมย์ถามแอนดิ
นี่จะตายกันหมดแล้วนะเป็นมะลงมะเร็งแล้ว
ถามเมย์ถามแอนเลย
<laughs> เดี๋ยวในกลุ่มขอ test ไอ้นี่ก่อน test ระบบแคมป์ในกรุงเทพก่อน เดี๋ยวไว้ว่ากัน อ่ะกูกลับมาห้องแล้วฝนแม่งตกเออเมื่อกี้อยู่ๆกินข้าวเสร็จแล้วกูก็เอ้ยแวะไปเจอไอ้เหี้ยเพชรซะหน่อยแล้วไปนั่งเล่นคุยกันนู่นนี่นั่นไร้สาระยาวๆพักผ่อนนิดนึงแล้วก็มีกลับมานี่เดี๋ยวกำลังจะแก้งานนะตรงอีเมล template ที่เขาว่าเมื่อกี้นิดนิดหน่อยหน่อยก็นั่งคุยกันไปเรื่อยเปื่อยเมื่อกี้ไม่มีอะไรแต่ว่าขากลับมาเปียกฝนนิดนึงแหมแอบเซ็งคือไอ้เหี้ยกูออกมาเห็นตรงนู้นว่าเอ้ยหยุดกูก็คิดว่าแม่งน่าจะหยุดแน่เลยเปล่าไอ้เหี้ยตรงนี้ตกหนักเลยเรก็เดี๋ยวขอนั่งทำงานก่อนนะจ๊ะแป๊บนึงเมื่อกี้ก็แวะมาเล่าว่าเออจริงๆคือกูไม่ได้เจอไอ้เพชรนานปะวะไม่แน่ใจแต่ก็นั่นแหละโอเคทำงานต่อกัน หลังจากที่กูนั่งทำงานไปนะแล้วอยู่ๆกูก็รู้สึกว่าเชี่ยกูอยากกินเนื้อวัวว่ะกูอยากไปดูเนื้อวัวกูก็เลยกำลังจะออกไปแมคโครแต่ว่าตอนนี้สามทุ่มแล้วแล้วแมคโครแม่งปิดสี่ทุ่ม <sighs> ไม่รู้ว่าจะไปทันได้ได้เดินเลือกไหมนะก็ไปเดี๋ยวลองออกไปก่อนอยากอยากกินจะจัดเลยหรือไม่ก็แบบอยากซื้อมาเก็บไว้ให้อุ่นใจแล้วพรุ่งนี้กินนะ <sighs> ไปไปไปออกไปกินเนื้อวัวแมคโครกันดีกว่า โอเคถือว่าได้เนื้อกลับมานะถึงแม้ว่าเราจะหุนหันพลันแล่นแบบรีบไปตอนที่เขาจะปิดนะแต่ว่าไม่น่าเชื่อครับทริคนี้พวกมึงเอาไปใช้กันได้ก็คือแมคโครเนี่ยกูไม่รู้ว่าทุกสาขาหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าแมคโครจรัญเนี่ยอันนี้คือบอกแบบเฉพาะ exclusive เลยนะเฉพาะแบบสามร้อยสิบแปดคนที่ติดตามอยู่หรือใครที่เข้ามาดูนะแมคโครเนี่ยเขาจะเรียงเนื้อแบบสวยงามเลยก็คือมีเนื้อให้มึงเลือกเยอะกว่าปกติในเวลาปกติที่มึงไปก็คือตอนที่เขาจะปิดเออเพิ่งรู้สามทุ่มนี่คือแบบเนื้อมันเต็มเลยแต่มันจะไม่มีพวกเนื้อลดราคานะแล้วก็จะไม่มีพวกเนื้อสดที่เขาหั่นแยกออกมาไอ้พวกนั้นจะไม่มีที่ราคาแบบประมาณถูกกว่านั้นอะราคาแบบห้าสิบร้อยหนึ่งเงี้ยจะไม่มีแต่มันก็จะมีไอ้เนื้อเกรดประมาณที่มึงเห็นนั่นแหละใน footage ซึ่งก็โอเคนะถ้าใครอยากรู้ว่ามันเป็นเนื้ออะไรยังไงก็ติดตามรอดูกันพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำเนื้อไอ้ชิ้นเนี้ยกินนะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ <sighs> ขอบคุณคนกด subscribe ใหม่มาเยอะแยะมากมาย สามสี่ คนเยอะแล้วตื่นเต้นดีใจมากดีใจจุดๆเลย ถ้าถึงพันคนได้มันจะรู้สึกดีใจมากเลยนะช่วยกันกดหน่อยนะคนที่ดูนะนะนะ นะขอร้องแล้วนะไม่ไหวแล้ว โอเคยังไงก็เจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ